ยิ้มด้วย
สวัสดีค่ะ พวกเรา MT Demon Hunter
เราชื่อไอรินคนสวย
ส่วนเราอินเตอร์คนสวยกว่า
และเราทำให้คนสวยที่สุด
วันนี้พวกเราสามคนได้รับสารลับสำคัญเพื่อปราบปีศาจร้ายบนโลกใบนี้
สารลับสำคัญ ใช่แล้วสารลับนี้จะสำเร็จหรือไม่ มาร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เอ๊ะว่าแต่ไหนล่ะสารลับของพวกเรา
อยู่นี่จ้าเราได้มาจากคุณปู่ของคุณปู่ของคุณปู่อีกทีจ้า
โอ๊ยหลายคุณปู่ซะเหลือเกินทามี่งงมากแม่
นี่อย่าเพิ่งงง เรามาเปิดดูกันดีกว่าว่าเรามีสารลับอะไร
ใช่ใช่ใช่ลิงงั้นเรามาเปิดดูกันเลยดีกว่าว่า เรามีสารลับอะไรช่วยกันนับนะคะนับ
หนึ่งสองสามเปิดได้ เอา
เอา
ทำไมไม่เห็นมีอะไรเลย
นั่นน่ะสิทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยทำอย่างไรกันดีนะ
เราว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่จะทำให้เราเห็นสารลับสิ
อ๋อ เรานึกออกแล้ว ก่อนออกเดินทางมาทำสารลับ คุณแม่คุณแม่ได้มาของวิเศษมาให้ด้วย
ของวิเศษอะไรหรอ
นั่นคือน้ำยามหัศจรรย์
ฮะน้ำยามหัศจรรย์เอาไอรินทำไมมีตั้งหลายขวดจังเลยล่ะ
นี่แหละคือปัญหา เราก็ไม่รู้ว่าขวดไหนที่เป็นน้ำยามหัศจรรย์จริงๆนะสิ
ฮ่าฮ่าไม่เห็นจะยากเลย แล้วก็ทดลองมาตั้งสามขวดไปเลยสิ
ใช่แล้วทั้งสามขวดงั้นเราทดลองขวดนี้นะ
ของเราขวดนี้นะ
ของเราขวดนี้ละกัน
งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวอินเตอร์จะฉีดลงไปในสารลับแล้วนะคะ จับตาดูดีๆนะคะ
ให้ทุกท่านสังเกตให้ดีๆค่ะ
สารลับของอินเตอร์ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยค่ะ
งั้นทามี่ขอลองบ้างนะ สารลับของทามี่ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันค่ะ
งั้นก็ถึงตาของไอรีนแล้วล่ะค่ะ จับตาที่ดีนะ
จับตาดูให้ดีๆนะคะ ว้าว
ทุกคนคะสารลับของไอรีนมีข้อความออกนะคะ
งั้นไอรีนฉีดเพิ่มอีกเลยค่ะเผื่อจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้น
ได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ข้อมูลมาเรียบร้อยแล้ว
งั้นเรารีบไปทำภารกิจกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิทามี่ อินเตอร์สงสัยอย่างหนึ่งทำไมน้ำยามหัศจรรย์ของไอรินจึงเปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีแดงเหรอคะ
นั่นสิทำไมถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยล่ะทามี่ก็สงสัย
ทุกท่านอยากรู้วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสารลับมีขมิ้นเคลือบอยู่ ซึ่งในขมิ้นมีสารเคอร์คูมิน มีคุณสมบัติเป็น initiator ทำปฏิกิริยากับสารที่มีค่า pH มากกว่า 7 เช่น ผงซักฟอกที่มีฤทธิ์เป็นเบสค่า pH มากกว่า 7 ฉีดลงบนสารลับก็จะเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดงแบบที่ทุกท่านได้เห็นกันค่ะ
ทุกท่านคะอินเตอร์รู้มาว่า
รู้มาว่า
รีบเลยรีบเลย
ขมิ้นชันเป็นพืชล้มลุกอยู่ในตระกูลขิง มีสารเคอร์คูมินที่เป็น antioxidant ในการต่อต้านอนุมูลอิสระ เพื่อลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งโรคอ้วนและโรคความดันอีกด้วย ส่วนผงซักฟอกยังมีสารจำพวกฟอสเฟตซัลโฟเนตที่ปรับสภาพความเป็นเบสในน้ำ
เอ็มป้ายอ่ะ
และยังช่วยขจัดคราบสกปรกให้กลับมาขาวขาวหอมนุ่มละมุนด้วยล่ะ
ป้ายอ่ะ
ว้าว ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
งั้นเราไปเริ่มภารกิจต่อไปกันเถอะ
ใช่แล้วค่ะ ภารกิจต่อไปของเราก็คือ เดินทางไปยังเมืองปีศาจอสูรเงา
เมืองปีศาจอสูรเงา แต่ทามี่รู้มาว่าเมืองนี้มันมืดสนิทเลยนะ ถ้าเราเดินทางเข้าไปเราจะมองเห็นทางได้ไงล่ะ
ไม่เห็นจะยากเลยทามนี้ อินเตอร์มีวิธีที่จะให้มองเห็นทางเดินได้ไงล่ะ
ทำได้จริงเหรอ
ทำได้สิ ตามเรามาเลย
ตามไปเลย
ไหนล่ะอินเตอร์เราไม่เห็นมีอะไรเลย
ใช่เห็นแต่กระถางเนี่ย
ใจเย็นกัน ใจเย็นก่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวให้ลีและทามี่เทสารลงไปในกระถางนี้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวอลีจะเทสารอันนี้ลงไปแล้วนะคะ จับตามให้ดีนะคะ
เราดูกันเลยนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น
เอ้าไหนล่ะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
ใจเย็นก่อนค่ะทุกคน ใจเย็นก่อนนะคะ
ว้าว เกิดไฟได้ยังไงเนี่ย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
งั้นถ้าเรามีไฟแบบนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่เห็นทางอีกแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้วทามี่งั้นเรารีบไปช่วยกันจุดไฟทางเดินกันเลย เรามาดูฝั่งของไอรีนนะคะว่าไฟจะเกิดหรือเปล่า เราดูตรงนี้นะคะอดทนรอดูนะคะว่าไฟจะเกิดขึ้นหรือเปล่า
ทางนี้ไฟติดแล้วนะคะ
ส่วนเรามาดูทางของทามี่กันค่ะ ว่าไฟจะเกิดหรือเปล่า
ส่วนทางของทามี่ติดแล้วเหมือนกัน
ว้า วขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
อินเตอร์ทำให้สงสัยอย่างหนึ่งว่าทำไมถึงเกิดเป็นไฟลุกไหม้เมื่อเทสารสีใสนี้ลงไป
ไอรีนทราบค่ะ สารใสๆตรงนี้ก็คือกลีเซอรีนเป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีความหนืดสามารถทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้ดี ส่วนที่อยู่ข้างในกระถางก็จะเป็นด่างทับทิมทำหน้าที่เป็นตัวออกซิไดซ์ที่แรง เมื่อนำมาผสมกันแล้วจะเกิดการคลายความร้อนและเกิดเปลวไฟขึ้นอย่างที่ฉันนั่นเองค่ะสำหรับการทดลองนี้เป็นการสาธิตเพื่อความบันเทิงและเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ ควรทำด้วยความระมัดระวังและอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ใหญ่นะคะ แล้วหลักการนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ยังไงเหรอคะ
ทำให้รู้ค่ะด่างทับทิมสามารถนำไปฆ่าเชื้อโรคราและแบคทีเรียในน้ำดื่ม หรือน้ำใช้เพื่อกำจัดสารเคมีตกค้าง และยังสามารถใช้ทำความสะอาดตู้ปลาบ่อปลาเพื่อฆ่าเชื้อโรคได้อีกด้วย ส่วนกลีเซอรีนมีคุณสมบัติให้ความชุ่มชื้น และทำให้ผิวเนียน นอกจากนี้ยังถูกนำไปใช้ในด้านอาหาร ยาและอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ดังนั้นเราไม่ควรนำสารสองชนิดนี้มาอยู่ใกล้กันเพื่อจะเกิดเป็นไฟลุกไหม้อย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไงล่ะคะ
ว้าว ความรู้นี้มีประโยชน์จริงๆเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
และงั้นเราไปเริ่มภารกิจต่อไปกันเถอะ
ภารกิจที่จะกำจัดปีศาจนั่นก็คือเหวี่ยงแก้วใส่น้ำเป็นวงกลมแล้วห้ามให้น้ำหกเหวี่ยงจนจะจบเพลงภารกิจจึงจะสำเร็จ
เหวี่ยงแก้วใส่น้ำห้ามให้น้ำหกเราจะทำได้ไหมนะ
เราจะต้องทำให้ได้สิ
แล้วทำอย่างไรล่ะ หมุนได้ไหมเนี่ยทามี่
ทำแบบนี้ไงน้ำก็ไม่หกแล
โห ไอ้
ว
เก่งมากเล
เก่งมากเลยอะ
ยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
งั้นทำมี่ขอลองบ้างนะ
ได้เลยทามี่
เรามาดูนะคะว่าทามี่จะทำได้หรือเปล่าสู้ๆนะทามี่
ทามี่ อุ้ยทามี่เก่งมากเลยทามี่ทำได้ยังไงเนี่ยขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ถ้าเราทำภารกิจกัน3คนมันก็ไม่สนุกสิ
ใช่ไม่สนุกแน่นอนเลย
งั้นเราขอตัวแทนที่จะมาร่วมภารกิจกับเราหนึ่งคนค่ะหนึ่งคนค่ะหนึ่งคนนะคะแถวนี้มีไหมคะ สวัสดีค่ะผู้กล้าของเราชื่ออะไรคะ ว้าว ชื่อน่ารักสดใสละมุตะมิมากค่ะ
ชื่อน่ารักสดใสตะมุตะมิมากค่ะ
นี่ค่ะอุปกรณ์ของคุณ
งั้นเดี๋ยวเราจะมาเหวี่ยงพร้อมกันเลยนะคะ อย่าเพิ่งนะคะ เราต้องรอเพลงก่อนนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ
หาย
รอแป๊บนึงนะคะ รอแป๊บนึงนะคะ หนึ่ง สอง สามเหวี่ยงเลยค่ะ ขึ้นหน้าเลยค่ะ ขึ้นหน้าเลยนะคะ ถอยหลังค่ะ ถอยหลังเลยนะคะ ไปทางซ้ายนิดนึงนะคะ มาทางขวาค่ะ เพลงยังไม่จบนะคะ หมุนต่อไปค่ะ ขึ้นหน้าเลยค่ะ เพลงจบแล้วนะคะ ขอบคุณท่านผู้กล้าที่มาร่วมทำภารกิจกับเรามากเลยค่ะ แล้วก็จะมีของมาให้ท่านผู้กล้าเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ และไอรินและอินเตอร์รู้กันหรือไม่คะว่าทำไมน้ำถึงไม่หกออกจากแก้ว
อินเตอร์รู้ค่ะ การที่น้ำไม่หก เมื่อเหวี่ยงแก้วเป็นวงกลม จะทำให้แรงเหวี่ยงนี้เกิดขึ้น เมื่อวัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม จะทำให้แรงผลักนี้ผลักวัตถุออกไปจากขีดกลางทำให้มีแรงกระทำต่อโมเลกุลของน้ำในแก้ว และเมื่อการเหวี่ยงแก้วสูงพอแรงเหวี่ยงก็จะมากกว่าแรงโน้มถ่วงแบบที่ทุกท่านได้เห็นกันค่ะ
แล้วหลักการนี้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ยังไงเหรอคะ
ใช้ได้อย่างมากมายเลยค่ะ ตั้งแต่ข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น เครื่องซักผ้าหรือเครื่องปั่นผลไม้นั่นเองค่ะ และเครื่องเล่นที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว เช่น รถไฟเหาะตีลังกาหรือเรือไวกิ้งค่ะ
ยังไม่หมดนะคะ ยังสามารถนำหลักการนี้ไปใช้ในการทำแพทย์ โดยใช้เครื่องปั่นเหวี่ยงใช้แยกส่วนผสมของเลือด โดยการอาศัยหลักการความหนาแน่นของของเหลว โดยอาศัยหลักการความหนาแน่นและมวลสารที่ต่างกันทำให้อนุภาคแยกออกจากกันนั่นเองค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เนี่ยแล้ว
เย้ภารกิจเราสำเร็จแบบนี้แล้ว ปีศาจชั่วร้ายก็หายไปจากโลกใบนี้แล้วสินะ
ยังค่ะ ยังมีอีกหนึ่งภารกิจ
ยังมีภารกิจอีกเหรอ
ใช่ค่ะในแผนภารกิจบอกเราว่าทั้งทำให้ทุกคนมีความสุข
ทำให้ทุกคนมีความสุข
แล้วเราจะทำไงกันดีอะคะทุกคนทำไม่คิดไม่ออกเลยค่ะ
แต่อินเตอร์คิดออกค่ะ งั้นเรามาทำน้ำมหัศจรรย์มอบให้ทุกๆคน เพื่อให้ทุกๆคนหายร้อนชื่นใจแล้วความสุขก็จะตามมาค่ะ
ว้าว เป็นความคิดที่สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ
งั้นเรามาทำน้ำประจำตัวเกลือกุ้งของเรากันเลยดีกว่าค่ะ
เมนูนี้มีชื่อว่าโซดาป๊อปป๊อปป๊อปแยกชั้นนะคะ
โซดาป๊อปป๊อปป๊อปแยกชั้น
ของอินเตอร์เป็นสตรอเบอรี่
ส่วนของไอรินเป็นสับปะรดค่ะ
และของทามี่เป็นบลูฮาวายค่ะ
ขั้นตอนต่อไปใส่โซดาซาบซ่านะคะ
ใส่โซดาซาบซ่าค่ะ ขั้นตอนต่อไปคนก่อนนะคะ คนเลยค่ะ ให้มันเข้ากันนะคะ คนนะคะ คนนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ มาเทรวมกันเลยนะคะ ของอินเตอร์เป็นสตรอเบอรี่นะคะ เทแล้วนะคะ
ส่วนของไอรินเป็นสับปะรดนะคะ เทแล้วนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะเปลี่ยนสีไหม
จะเป็นแบบสายรุ้งแบบที่ทุกท่านคิดไว้หรือเปล่าคะ
และของทามี่เป็นบลูฮาวายเทแล้วนะคะ
โอ้โหจะเป็นสายรุ้งหรือเปล่าคะไอริน
ใช่ มันต้องเป็น มันจะเป็นไหมคะเนี่ย นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชมและคณะกรรมการดื่มน้ำโซดาป๊อปป๊อปป๊อปแยกชั้นของพวกเราเลยนะคะ ความสุขจะได้ตามมาและปีศาจจะได้ หายออกไปจากโลกใบนี้เลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านคณะกรรมการได้ชิมน้ำโซดาป๊อปป๊อปป๊อปแยกชั้นนะคะ เดี๋ยวขอให้ท่านคณะกรรมการให้คะแนนกับเราด้วยนะคะ
เชิญชิมแล้วนะคะ
ลองดูนะคะ
เชิญชิมเลยนะคะ
เดี๋ยวจะมีสาวสวยสองคนนี้เอาไปให้นะคะ เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
แล้วเราทุกคนรู้หรือไม่คะว่าทำไมน้ำโซดาป๊อปของพวกเราถึงแยกชั้นเห็นแต่ละสีแบบนี้
ไอรีนรู้ค่ะที่เป็นแบบนี้เพราะใช้หลักการเรื่องความหนาแน่นของของเหลว ของเหลวจะมีความหนาแน่นต่างกัน ของเหลวที่เมื่อนำมาเทรวมกันแล้วเกิดการของเหลวที่มีความหนาแน่นน้อยจะลอยอยู่ด้านบน ส่วนของเหลวที่มีความหนาแน่นมากกว่าจะจมอยู่ข้างล่างค่ะ
และส่วนผสมของพวกเราจะแตกต่างกันนะคะ คือสตรอเบอรี่ 30 มิลลิลิตร โซดา 60 มิลลิลิตรค่ะ
ส่วนสับปะรดใส่ 20 มิลลิลิตร โซดา 50 มิลลิลิตร นั่นไงค่ะ
และบูฮาวายใส่ไป 10 มิลลิลิตรโซดา 50 มิลลิลิตร ดังนั้นความหนาแน่นจึงแตกต่างกันค่ะ
ส่วนการนำไปสร้างรายได้ในชีวิตประจำวันมีหลายอย่างเลยค่ะ เช่น การทำโซดาแยกชั้นแบบนี้ หรือการทำน้ำเกลือของชาวประมง ทั้งการทำน้ำมันหอมระเหย แต่การทำอาหารบางชนิดที่ต้องแยกชนิดของเหลว การทำทั้งการทำน้ำสลัด ทำการซุป ทำที่ต้องแยกชั้นน้ำมันและน้ำค่ะ
เย้ภารกิจเราสำเร็จแบบ เย้ภารกิจเราสำเร็จแบบนี้แล้ว ปีศาจชั่วร้ายก็หายไปจากโลกใบนี้แล้วสินะ
ใช่แล้วค่ะ โลกของเราจะได้มีแต่ความสงบสุข และทุกคนจะได้มีความสุข
พวกเรา
เรา
MT
MT
Demon Hunter
Demon Hunter ก็ขอไปตามหาความฝันการเป็นไอดอลกันแล้วล่ะค่ะ หวังว่าพวกเราจะได้พบกันอีกนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
บ๊ายบายนะคะ